ทำความรู้จักโบท็อกซ์คอระหง คืออะไร เหมาะกับใคร ช่วยคอเรียวยาวสไตล์พี่สาวจีนได้จริงไหม เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราเห็นไอดอลเกาหลี หรือพี่สาวจีน รวบผมตึง ใส่ชุดเกาะอกที่โชว์เปิดไหล่แล้วดูมีเสน่ห์คอเรียวยาวระหงมากเลยค่ะ แล้วถ้าเราอยากมีคอระหงแบบนั้นบ้าง ต้องทำอย่างไร มีหัตถการอะไรที่ช่วยได้บ้าง หมอแนะนำโบท็อกซ์คอระหงเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ ว่าคืออะไรช่วยให้คอเรียวยาวได้ยังไง และเหมาะกับใครค่ะ โบท็อกซ์คอระหง คือการฉีดโบท็อกซ์ไปที่บริเวณกล้ามเนื้อคอที่เรียกว่า platysma ซึ่งกล้ามเนื้อนี้จะเห็นชัดเวลาที่เรามีการพูดยิ้ม หรือแสดงสีหน้าค่ะ มันจะดึงรั้งผิวเราให้เห็นเป็นเส้นตรงบริเวณคอค่ะ การฉีดโบท็อกซ์บริเวณนี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อคอทำให้ผิวดูเรียบเนียนมากขึ้น เส้นตรงดูจางลง และทำให้คอดูเรียวยาวระหงแบบเป็นธรรมชาติค่ะ ถ้าถามว่าเส้นแนวตั้งบริเวณคอเกิดจากอะไร หลักๆแล้วนะคะ ก็เกิดจากการที่กล้ามเนื้อคอที่เรียกว่า platysma เนี่ยมีการทำงานหนักเกินไปค่ะ ซึ่งมักพบในคนที่เวลาพูดเนี่ยมีการเกร็งคอ คนที่รูปร่างผอม หรือออกกำลังกายที่มีการเกร็งคอแบบไม่รู้ตัวค่ะ นอกจากนี้ด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคอและผังผืดเสื่อมลง บวกกับคอลลาเจนและอิลาสติน มีการผลิตลดลง ส่งผลให้ผิวบางลง และเห็นเส้นที่คอชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วโบท็อกคอระหงช่วยอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยก็คือช่วยลดเส้นแนวตั้งที่ลำคอทำให้คอดูเรียบเนียนมากขึ้น อย่างที่สองพอกล้ามเนื้อคอถูกคลาย กรอบหน้าก็จะดูชัดขึ้นค่ะ ต่อมาปรับลำคอให้ดูเรียวยาว ยิ่งทำคู่กับการฉีดโบท็อกบริเวณบ่า จะทำให้คอโดยรวมเนี่ยดูผอมโปร่งค่ะ สุดท้ายช่วยลดอาการเกร็งคอ เวลาที่เราพูดหรือออกกำลังกาย โดยรวมทำให้ใบหน้าและลำคอดูอ่อนวัยและสง่างามมากค่ะ ตัวโบท็อกคอระหงก็จะเหมาะกับคนที่มีเส้นแนวตั้งที่คอชัด เวลาที่เกร็งหรือพูด คนที่รู้สึกว่าตัวเองคอสั้น ตัน อยากให้คอยาวขึ้นค่ะ คนที่อยากรู้สึกมั่นใจ เวลาใส่ชุดเกาะอกเปิดไหล่ รวมถึงคนที่อยากได้ลุคคอระหงสไตล์พี่สาวจีนค่ะ ก่อนฉีดโบท็อกคอระหง เตรียมตัวได้ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากใช้โบท็อกแท้ และฉีดโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์ค่ะ งดยากลุ่ม เอ็นเซด และแอสไพริน งดการดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย ยี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนฉีด และอย่าลืมแจ้งโรคประจำตัว และยาที่ทานอยู่เป็นประจำกับแพทย์นะคะ หลังฉีดโบท็อกซ์คอระหง หมอแนะนำให้ดูแลตามนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการจับนวดกดบริเวณที่ฉีด งดการนอนราบหรือก้มหัวต่ำภายใน สี่ ชั่วโมงแรก งดแอลกอฮอล์และออกกำลังกายหนักๆ หนึ่งถึงสอง วัน หลีกเลี่ยงความร้อนจัดๆ ทำตามนี้จะช่วยให้โบท็อกซ์ออกฤทธิ์เต็มที่ และได้ผลลัพธ์ที่สวยที่สุดค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ โบท็อกซ์คอระหง เป็นหัตถการที่คลายกล้ามเนื้อที่ดึงรั้งบริเวณคอ ทำให้คอเราดูเรียวยาว และยังทำให้กรอบหน้าเราดูชัดเจนอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ จึงเหมาะกับคนที่อยากดูคอยาวขึ้น สวยระหงสไตล์พี่สาวจีนค่ะ สำหรับใครที่สนใจฉีดหรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะไหม สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ฟรีที่ V Square Clinic ทุกสาขา และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่อง V Square Clinic กันด้วยนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป หรือทักมาปรึกษาได้เลย หมอตอบเองค่ะ